สวัสดีครับ คนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้เราปั่นเบาๆ หางดงแม่วาง นะครับ เมื่อวานหลังจากมาจากเชียงแสนนะครับ มาจากเชียงแสน วันนี้ปั่นเบาๆครับ มุ่งหน้าแม่วางนะครับ นะครับไป ไอ้สวัสดีครับ ไปครับไป คนปั่น Channel นะครับ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วย ที่สำคัญกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะผมคนมักปั่น Channel ครับ วันนี้ปั่นเบาๆครับ พรุ่งนี้ เราจะได้เดินทางกลับบ้านนะครับกลับอีสาน กลับอุดร อาจจะ หยุดพักหลายวันนะครับ เราอาจจะหยุดพักหลายวันหน่อย ไปอีสานนะครับประมาณสักสี่ห้าวันนะครับ โอเคครับเดินทางครับเดินทาง หาหัวลากไปเรื่อยๆครับเบาๆ ไม่รีบ ผ่านแยกน้ำหลวงนะครับ ผ่านแยกน้ำหลวงมาแล้วบินเดียวครับวันนี้ บินเดียวหาหัวลากไม่เจอ ไปครับไป วันนี้บินเดียวครับหาหัวลากไม่เจอหาไปเรื่อยๆครับหาไปเรื่อยๆเบาๆ ความเร็วสามสิบสามห้าครับวันนี้เบาๆคนเดียว ไปครับไป ครับถึงแยกไม่วางนะครับ นัดพี่สาวไปหกโมงออกมาสายซะแล้ว เรามาสายครับ <laughs> โอเค ไปที่ร้านน้องสาวนะครับ อ่าไป วันนี้น่าจะแดดนะครับ น่าจะมีแดด ท้องฟ้าสว่างนะครับไปไปเจอกันที่ไอมอนนะ ที่ร้านกาแฟน้องสาวเลย ไปไป สวัสดีครับ ไข่ครับ ฮะ จ้าสวัสดีค่ะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปต่อนะครับ ไปที่โป่งสนุก ไปที่ป่าซาง มุกสนุก ไปครับไปเดินทางต่อเดินทางไปต่อ นะครับไป ไปแล้ว อันนี้เราออกจาก ร้านน้องเอบอลนะครับ มาแล้ว ผ่านทุ่งสตก เทศบาลทุ่งสตกนะ ป่าป่า เราจะเลี้ยว ซ้ายที่ ป่าอ้อยนะครับ ซ้ายที่ป่าอ้อย ไปครับไปทะลุที่ บ้าน เลี้ยวทะลุที่บ้าน ร้านพี่สาวครับจะไปร้านพี่สาว ที่ปวงสนุกนะ มันปวงสนุกหรือปวงสนุกหรืออะไรสักอย่าง ปวงสนุกครับ ปวงสนุก น่าจะใช่โอเคไปครับไป และแล้ว มันถึงแล้วก็เงียบครับ แม่ค้าหาย แม่ค้าคนสวยหาย พี่สาวไปไหนเนาะ หายจริงๆ โอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางออกจากปวงสนุกนะครับ เจอพี่สาวพี่นี เอ้ยเจอพี่นิดไม่ใช่พี่นี เจอพี่นิดนะครับกับพี่บัว จะพากันไปเที่ยวที่จอมทองครับ พระธาตุจอมทองกัน อ่าปะ เจอพี่นิด กับพี่บัว อยู่ที่ร้านพี่สิวันนะครับ เราก็เดินทางกลับครับ พี่เขาจะไปเที่ยวจอมทองนะครับ เราไม่ได้ไปด้วยหรอก <laughs> กลับบ้าน ครับเราต้องทำงานต่อ เคลียร์งานต่อ อ่าไปเดินทางกลับครับ วันนี้ปั่นเบาๆสนุกสนุกครับ กลับบ้านแล้วเราจะเข้าที่สัมปะตองเข้าหนองตองนะครับ ไปครับไป กลับบ้านครับ ยาวไปยาวไป โอเคครับตอนนี้เราก็ ปั่นยาวมาถึงหนองตองนะครับ ปั่นมาถึงหนองตองแล้ว เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายนะครับข้ามริมปิง เข้าริมปิงนะครับ กลับบ้านนะครับ วันนี้ปั่นเบาๆนะครับวันนี้ปั่นเบาๆ ไม่หนัก ประมาณสักห้าสิบโลหกสิบโลพอ ปั่นเที่ยวด้วยครับวันนี้ปั่นต่างไปเที่ยว เอาเสื้อ ไปให้พี่สาว ไม่เจอครับก็เลยฝากร้านน้องสาวไว้ แล้วก็มาที่ร้านพวงสนุกบ้าน ร้านพี่สาวอีกคนนึง มาที่ปวงสนุก เจอพี่สาวที่ปวงสนุก เจอพี่นิดที่ปวงสนุก แล้วก็เราก็ปั่นกลับบ้าน วันนี้ปั่นเบาๆครับ ปั่นสามสิบสามห้าเบาๆ กลับบ้านนะครับระยะทางอยู่ประมาณสักสี่สิบกิโล สี่สิบห้าสิบโล อันนี้กลับบ้านแล้วนะครับ ออกหนองตองแล้วไปครับไปเข้าริมปิงครับ ถนนเลียบริมปิงกลับบ้าน โอเคครับคลิปนี้ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แต่ปั่นสนุกสนุกคนเดียวครับ เมื่อวานไป งานปั่น เชียงแสนมาครับ ปั่นเชียงแสนสนุกมากครับ สนุก ครับแต่ จัดงานแบบไม่มีรางวัลนะครับ ไม่มีแม้กระทั่งเหรียญ <laughs> ก็นักปั่นที่ไปก็ เสียดายอยู่ครับไม่มีเหรียญให้ ครับ ไม่มีเหรียญ ที่ระลึกนะครับไม่มีเหรียญที่ระลึก แต่ก็สนุกครับปั่นสนุก โอเคครับวันนี้ปั่นเบาๆครับ ปั่นเบาๆไปหากินกาแฟเอาเสื้อไปส่งพี่สาว แล้วก็ปั่นกลับบ้านครับ โอเคครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ที่สำคัญกดติดตามนะครับ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม คนมักปั่น Channel ครับวันนี้กลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบายกลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ